มาดูกันต่อครับกับมอเตอร์ไซค์ต้นแบบของ Suzuki ที่มีหลายคนสอบถามเข้ามา นี่คือ Recursion รถต้นแบบที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันสิบสาม ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ มันเป็น concept bike นะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อการโชว์ในช่วง สอง ปีที่แล้ว แต่ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นครับว่า Suzuki นั้นกำลังเร่งพัฒนาเจ้า Recursion ออกมาสู่ตลาดอย่างแท้จริง สังเกตดูจะเห็นนะครับว่านี่คือระบบ Supercharger ที่หลายคนทราบดีอยู่แล้วว่ามันคือระบบอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ เพิ่มพลังแรงม้า แรงบิดให้สูงขึ้น Recursion ตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์เพียงแค่ หกร้อย ซีซี สอง สูบเรียง ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที สังเกตดูเห็นนะครับว่ารอบสูงสุดนั้นอยู่เพียงแค่ แปดพัน รอบเท่านั้น ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับถ้ามีระบบอัดอากาศ turbocharger เข้าไปแล้ว สามารถปั่นรอบขึ้นไปสูงสุดได้เกินกว่าหมื่นรอบอย่างสบายๆ ก่อนหน้านี้นะครับคาวาซากิได้มีการเปิดตัว Ninja เอช ทู เมื่อปลายปีที่ผ่านมาสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ ดังนั้น Suzuki เองซึ่งเป็นคู่แข่งของคาวาซากิอย่างแท้จริง ได้มีการเตรียมแผนที่พัฒนารถมอเตอร์ไซค์ turbocharger ออกมาแข่งขัน แม้ว่าขนาดเครื่องยนต์นั้นจะแตกต่างกัน แต่ว่านี่คือการก้าวย่างครั้งสำคัญของ Suzuki สำหรับดีไซน์ของตัวรถนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่ามันมีความโค้งมนผสมกับเหลี่ยมสันนะครับที่ Suzuki เน้นเรื่องของความกลมกลืนครับ มันไม่ถึงกับเหลี่ยมจัดนะครับ และก็ไม่โค้งมนจนเกินไปนัก นี่เป็นดีไซน์อีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะดูแล้วไม่โฉบเฉี่ยวเร้าใจเท่าที่ควร แต่ว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นน่าสนใจมากครับ Suzuki นั้นพยายามจะเน้นให้เห็นว่าเครื่องยนต์สองสูบเรียง หกร้อย ซีซี ก็สามารถติดตั้ง turbocharger ได้ และในอนาคตนะครับก็คาดว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดไปยังรุ่นอื่นๆต่อไปในแบบของ turbocharger นั่นเองครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือดิสเบรกหน้าเป็นแบบ หก ลูกสูบของ Brembo และก็มีโช้คอัพหลังนะครับเดี่ยว พร้อมด้วยสวิงอาร์มแขนเดี่ยว นี่คือจุดเด่นนะครับที่คาดว่าจะเป็นครั้งแรกของ Suzuki กับการพัฒนาสวิงอาร์มแขนเดี่ยวออกสู่ตลาดอย่างแท้จริง เรื่องราวของเจ้า Recursion หกร้อย ซีซี คันนี้กับระบบ turbocharger จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนั้นต้องบอกว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่านี่คือก้าวย่างครั้งใหม่ของ Suzuki กับการพัฒนาเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่าในอดีตนะครับจะเคยมีการพัฒนาระบบ turbocharger ออกมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายยกเลิกการผลิตไปอย่างน่าเสียดาย นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วของ Suzuki ครับ และในครั้งนี้การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของเจ้า Recursion จะเป็นอย่างไร ติดตามข่าวกันต่อไปกับราคาค่าตัวที่คาดว่าจะไม่แพงเกินไปนัก เอาละครับ เวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ